KS พวกกู KS เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอมและพวกกูแค่
ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
มาเชกับขวานบวก ที่มันเข้าเลือดร้อยแล้วมาซ้ำแล้วเขารอยิงบนรถ10
เมื่อวานผมเห็นมีดแดงนะครับบอส มีดแดงของฝั่งเซวัต
ปล่อยมาเอาดี
คาดว่า
มีดแดงนี่คือบวกอะไรครับ
บวก2ครับบวก2ทะลุเกาะ60%ครับ
จริงๆไม่ได้เราคลาสสิกครับคลาสสิกพวกเรา เน้นสีเราเน้นสีแบบคลาสสิก
แต่ทัพเรามีไม้แดงนะครับเนี่ยขาอยู่ข้างหลังบอสเนี่ย
ครับเดอะบอสคลาสสิกเนวดายมีมันตาย
จริง
ไม่เป็นไรครับ ถ้ามันทะลุเกาะเราก็แค่ไม่ใส่เกาะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวบอกว่าเอ็กโคครบนะเอาดีๆโอ้ทุกงานเลยวะ
เอ็กโคยังมีตัวตนอยู่อีกเหรอเนี่ย
มี
จูเลยจู
มีในไมค์ครับอ่ะ
มีจริงหรือเปล่าเหมือนไม่ครบนะเหมือนจะหายไปเห็นปะเห็นปะล่ะ
รถสี่ไปไหนรถสี่หายไปไหนอะรถสี่อะ
อยู่ในการมันจะหาย
เดี๋ยว
มันเอาไปจูเนี่ยรถสี่นะ
เนี่ย ระดับผู้บัญชาการอะไปน้องดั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 งอยู่กลางถนน
พี่90ไปเบสติดเพลงนี้นะ
ไปตีแค่มันอยู่ในถุง
ทำเนี่ยทำไม่ตกดิ
เออมันร้องไงนะ
เกิน3 นาที
ถ้าไหนได้กลับมาเล่นจะได้มีไฟกัน
หมอซ้อมไอเวอร์ออฟเชน
เป็นหมื่นอ่ะ
มันก็เหมือนบ้านแหละครับทุกคนมันก็กลับมามันก็มีความสุข
เป็นหมื่นอ่ะ
สนุกสนุก
เออหมื่นจริง
พี่หม่องก็ทำดิพี่หม่อง
ขอดู line up line up เย้ line up ขอเช็ค line up OS หน่อยดิ
เขามีหลายอย่าง
เย็ดเก้นำทีมมาโดยนะครับผมตรงนี้นะฮะหัวชมพูนะครับผมตามด้วยหัวฟ้านะครับ หัวเขียว ผมสองสีดำน้ำเงินนะครับ แล้วก็หัวแดง แล้วก็ไอ้นี่ไอ้คิมป่ะหน้าจิ๋มแบบจิ๋มติ่มเนี่ยไอ้คิมนะฮะอันนี้ นี่ซอนะครับผม เย้ ตึงจัด ตึงจัด เฮียตึงจัด
ข้างล่างเหรอ
มันไปแล้วเหรอตอนแรกมันอยู่ตรงนู้นอะ
ไปแล้ว เออเขาหนีเฉยเลยโอ้
เจวัตก็ไป
ไอ้เหี้ยไฮชออยู่วะ
ปกติเขาเล่นลูกนี้ตลอด
แต่ว่าเขาซ้อม
ไฮชออยู่ไหมครับไฮชอ
เมื่อกี้มันมาแล้วขับรถชน
ไฮชอลาครับพี่ฮิว
โอ้ พิมพ์ครับคิมอยู่ไหมทอ
คิมกำลังมาครับพี่ฮิว
ครับสบายดีนะ
อ๋อหรือว่าเขาไอ้นี่วะเขาขึ้นไปวง
ก็แย่อยู่เหมือนกันพี่
เป็นไรแย่
โอ้เป็นเหมือนเดิมยังดีขึ้นแต่ว่าก็ยังมันไม่ได้หายขาดอ่ะ
เอาดีนี่เราคุมเลยป่ะอันนี้
มาไม่ โอ้พี่อาทิตย์หนึ่งเข้าอยู่2 วัน 3 วันเอาอะไรมาคุม
โอ้เยอะอยู่เยอะใช่ป่ะเนี่ยใช่ป่ะเนี่ยคันนี้ป่ะเนี่ย
เขาเยอะว่ะ
ไอ้คิมมันอยู่ไหนวะไอ้คิมอ่ะเจอเลยกูตบเลย
เนี่ยคุณปู่พี่นั่นน่ะ
<laughs>
ไอ้แม็กไอ้แม็ก
แม็กอยู่ไหนแม็กแม็ก
ทำอะไรครับ
พี่คิวสวัสดีพี่
ครับสวัสดีครับ
ไอ้จูมันเรียกมึงไอ้แม็กอยู่ไหนเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
จูสัตว์
ก่อนหน่อยก่อน
ไอ้จูบอกไอ้แม็กไอ้แม็กเมื่อกี้
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
มึงนี่นะ
เฮ้ยพอเป็นรุ่นใหญ่ปุ๊บใส่หมวกเลยเหรอ
เอ้ยอยู่แล้วสวัสดีผมยังเนี่ย
เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
เล่นเล่นรู้เล่น
เอาตอนไหน
แล้ว
ไม่
แล้วเมีย
ผมโดนเอสเปิดโดนเอสเปิดเอ้ย
อะไรนะพี่
ไอ้สาวเด็กที่มึงซุ่มไว้มาป่ะเนี่ย
มาไม่มาฮะไม่มี
หัวส้มหัวส้ม
โอ้ ตั้งแต่ไปอยู่ตั้งแต่ติดรอเดี๋ยวนี้ก็สาวตึมแล้วดิเปลี่ยนทรงผมแล้ว
เออเฮียไม่
ก็ตั้งแต่มีวาสนาก็ไอ้นี่เลยแบบตึงเลย
เสียงเป็นไรอ่ะไม่เหมือนเดิม
มา
นิดหน่อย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 
มันเป็นยังไงอ่ะ
เสียงเป็นแบบทำเลยทำยังไงวะ
ไม่เดี๋ยวนี้เขาอยู่กับหนุ่มเมืองหลวงเยอะ
เสียงเหมือนพี่
ใช่ไหมอยู่กับหนุ่มเมืองเหลืองเยอะใช่ไหมไอ้ทุยเมืองหลวงอะหนุ่มเมืองหลวงเยอะใช่ป่ะ
ไม่มีอ่ะพี่คิดว่ามีสาวกี่คน
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ครับ
จู
ว่า
น้องดัก
เออ
พี่คิวมีสาวปะ
ไม่มีอ่ะ
แต่ดักก็มีปะ
ไม่มีครับเติร์ก
แต่ได้ข่าวว่าจะจีบใครอยู่หรือเปล่า
ไม่มี
ไม่ลงมาหรอ
กดล็อกรถไว้
แล้วมึงเข้าไปทำเฮียมันเดินออกไม่ได้ไอ้โง่โบ้มึงนี่นะเขาห้ามเดินเข้าอย่าเพิ่งเดินถ้าเดินเข้าก็ต้องห้ามออกดีเมื่อกี้ภาพไม่ตรงกูเห็นมึงอยู่ข้างนอก
อย่าไปรู้นะเขาจะไม่ชวนเราก็ได้เดี๋ยวเราเหงาอีกเขาชวนเขาชวนเขาชวนจริง
เฮ้ยลืมมองเกาะ
เหี้ยเขาเยอะกว่าเราเยอะเลยสัตว์
มา
พี่กลัวเหรอ
เฮ้ยไม่เดี๋ยวก็ให้เขาเก็บไปก่อนแล้วถูกกระจกเข้าไงถูกปะล่ะ
แค่25
ไปไหนนี่ไปไหน
ถูกกระจกไปแล้ว
ไม่กูบอกก่อนนะเขาเข้าก่อนเขาพลาดกูบอกเลยเขาพลาดกูบอกแค่นี้แหละพลาด
ช้อนละอย่างเงี้ยเราช้อนละ
เขาซ้อนหลังคน
ฟังไม่ได้เล่นไอ้เหี้ยวัวต้องเข้านะยังไงก็ต้องเข้า
ถือปืนก่อนดิเอาเล่นปืนก่อนชุดแรกเล่นปืนก่อนก่อนเข้าเล่นปืนก่อนยิงเข้าไป ทีควักมาพี่
คนมีปืนน่ะ
ออกมา
โอ้ย90
คนที่ไม่ใช่แฟน
ใครจะจีบเจ๊ไม่มีหรอกนะ
เลือดออก
พี่ควักมาเร็ว
เอายังหว่องเขาเก็บนานแล้วมั้ง
ไม่ได้
มาเร็ว
เออ
เยอะไป
ยิงไปเลยเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟพี่
โป้ง
เอายังเอายังเอายังมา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 
มาเร็วเร็วปืนปืน
ยิงเขาตัวเก็บดิแม่งปล่อยละวัดอีกเอ้ยเก้ไอ้รอบอกรอเอาเหรอเอาเหรอเอาไหมเอาก็เอาแล้วแต่รอไหม
ยังมั้งยังก่อนมั้งยัง
รออยู่เนินอยู่เนินไว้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 มองมันยิงมึงให้มันวิ่งมาให้ไม่มึงรอให้เขาวิ่งเข้ามาแล้วมึงก็ยิงต่อตัวเขาวิ่งอ่ะถ้าเขาวิ่งเข้ามารอเลยเฮ้ยเราอยู่เนินไว้ก่อนมีเวลาเยอะแยะเฮียดูหลังด้วยนะมีเซวงเซวอตอะไรมาเข้าหลังระวังนะ
ว่าเขาไปซ้อมไหมเนี่ยแข่ง
เอางี้ถ้ามันวิ่งเข้ามาแล้วเรายิงมันล้มใช่ไหมตอนมันจะมาตัดใช่ป่ะ แล้วเดี๋ยวกูจะเข้าไปซ้ำใช่ไหมแล้วมันจะวิ่งเข้ามามึงยิงให้หน่อยนะเว้ยยิงพวกที่มันวิ่งมาช่วย เฮียไม่เอาปืนตัดหรอก เฮ้ยระวังนั่นไงเลี้ยว เลี้ยวระวังเลี้ยว รอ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 ยิงให้หน่อยรอยิงให้หน่อยยิงรอนี่ตัวแหลม ดูถูกกระจกเลยนะ เฮ้ยเอาดีวัดคมเอ้ย ดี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 
ปืนนานไงไม่ได้เล่นปืนนาน
เด็ก เรียบร้อยวัดคมวัดคม
ล้มกันไปแถวล้มกันไปแถว
ระวังระวังระวัง
ปืนหน่อยดิ
หายิงไปยิงไปค่อยยิง
เหมือนเขาจะ
ไม่มันจะเอาซ้ายมึงอยู่ซ้ายมึงอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายไว้อยู่ซ้ายฟังฟังอยู่ซ้ายไว้อยู่ซ้ายไว้
ที่ไม่มาหรอ ขวาขวาอ้อมมาคนหนึ่งนะ
ดันขวาเรานะ
มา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  ยิงให้หมดดิยิงให้หมดดิยิงมาเยอะชิบหายเลยวะ
ซ้ายตัวหลุดตัวหนึ่งซ้ายหลุดตัวหนึ่งซ้ายหลุดตัวหนึ่ง
ไอ้มีดเอาเอาปืนดิ
โดนอยู่เพื่อนโดนอยู่
เอาปืนดิมีด
โดนยิงนะ
เพื่อนเข้าไปแล้ว
โอ้ไม่ตายเฮีย
มองเพื่อนได้เยอะมองเพื่อนได้เยอะมองเพื่อนได้เยอะหนูโดนซ้ำหนูโดนซ้
กันหน่อย
ำระวังนัวไป
จุบเพื่อนเยอะๆจุบเพื่อน เยอะๆจุบเพื่อนเยอะ
กูจะอุ้มอีกไอ้เหี้ยกดผิดกดผิดกดผิดจะอุ้มเฉยเลย
ล้ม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 
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยตีไป
ไปปืนหน่อยไปปืนหน่อยไปหาปืนหน่อย
ตีตี
หลบหลบ
กดไปกดไปกดไป
ซ้ายเลยไปคุมซ้ายเลย
จุบกูหน่อยจุบกูหน่อยเล่นหลังกล้องเล่นหลังกล้อง
หลังกล้องหลังกล้องเพื่อนหลังกล้อง
มาเล่นหลังกล้องอย่าไปไกล
เฮ้ยโทษขวาตัวมีดอะไปหม่งทำไม
ล้มกูล้มล้ม
ตายหมดไปแล้ว
ไปรีบตีไป
ชุบดิไอ้เลี้ยวไอ้เมื่อไปชุบดิ
ล้มล้มล้ม ตัดหน่อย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 
ปืนลบปืนไหนปืนลบปืนข้างหลังไหน
หน่อยชุบหน่อย
อย่านัวอย่านัว
ไม้เหี้ยอะไรแรงชิบหายเลยสัตว์
ล้มออกใครล้ม
เล่นกูหน่อยดิเฮด
เอ้ยชุบหน่อยลงชุบหน่อย
เล่นงี้นอนเหงานะ
อย่าเล่นอย่างเดียวชุบหน่อย
เฮ้ยเพื่อนตายเยอะเพื่อนตายเยอะ
ชุบเพื่อนเร็วๆชุบเพื่อนเร็วๆรีเพื่อนเยอะๆรีเพื่อนเยอะ
เฮ้ยเอลพีมาเอลพีมาเอลพีมา
มามาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาช็อตมาเพื่อน
ๆเอสถอยเอสถอยมา
ขึ้นนอนเอาเอสกลับมา
ยูโบระวังเจมพี่
มีดมีดมีดเป็นหน่อยมีด
กูตายไปเนี่ย
ตกตกลงไปตกลงไป
ออกมาตกเมลี่ตาย
ล้ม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 ตบล้มตบที
ไอ้สวยเพื่อนก่อนไอ้สวยเพื่อนก่อนไอ้สวยเพื่อนก่อน
ไอ้หมองชุบกู
ไอ้ตายนะเพื่อนตาย
ตายตายตาย
ตายตรงพุ่มนะ
ปืนเอ้ย
เดี๋ยว
ปืนตายปืนตายแล้ว
เยี่ยมมองเลยอุ้มอีก
ไอ้หมองชุบกูไอ้หมองชุบกูไอ้หมอง
เออรออยู่รอหาอยู่รอหาอยู่
พี่แบงค์พี่แบงค์อย่าเล่นพี่แบงค์ชุบเพื่อนก่อน
โอ้ย
ทาคุมิหลัง
มีแต่ขึ้นมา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 ขึ้นมาขึ้นมา
ดันขึ้นมาดันขึ้นมา
สามีหน่อยสามีหน่อยสามีหน่อย
ดันขึ้นมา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 
สามีหน่อยสวยสามีหน่อยสวยสามี
ชุบเพื่อนด้วยพี่ชุบเพื่อนด้วย
โอ้ยชุบเพื่อนโอ้ยชุบเพื่อน
ลบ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 
ตายตาย
สามีสวยสามีดิ
ตายนะพี่ผมตายนะผมชุบพี่พีพีนะผมชุบพี่พีพี
ตายใช่เหี้ยชุบใคร
ผมชุบพี่พีพี
ชุบไข่ล่ะเออชุบไข่ชุบไข่
ไอ้ชุบชุบหัน
เขาชุบ
หันมาชุบดิมาชุบดิ
หมดเลยไปไปไปลูกบะตายตายเฮ้ย
ตายได้พุ่มตายได้พุ่ม
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
ผมเห็นผมเห็นผมเห็นพี่ตังกวย
เฮ้ยตัวเขาค้างอ่ะ
เหลือแต่โอพีแล้วเหลือแต่โอพีแล้ว
ไม่สองคนนะเลยเฮีย
มาทีไปกันทีไปกันที
ตาย
หลบหลบไม้หลบไปแล้ว
ไม้ออกสิไม้ออก
ไม้มันก็ตีอยู่นั่นแหละหลบดิ
มีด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 
ไปไล่ไปหน่อยไล่ไปหน่อย
เฮ้ยโอพีดึงดึงดึงเพื่อนโอพีดึงเพื่อนไม้ไม้หลบหน่อยไม้หลบหน่อยไม้หลบหน่อย
โบ้ไม้ฟรีมึงหลบดิเหี้ย
ติดจัดอะไอ้เหี้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่กำลัง
โอเคโอเค
ไม่ถึงฟังฝัน
โอเค
ตามโอพีอยู่เนินเนี่ยโอพีอยู่เนินเยอะอย่าเพิ่งลุยอย่าเพิ่งเล่นกันโอพีมันเยอะ
พี่บ่อยพี่บ่อยชุบดิ
เอ้ยแป๊บนึง
มามามาพี่มา
เจ้าเก่าแต่เมื่อวานแล้วเนาะ
ทางปืนอ่ะ
สวยพี่เฮ้ยไม้เองเลิกบ้าดีไม้อ่ะ
ชุบกูด้วยเฮ้ย
เฮ้ยฝั่งนั้นมันโดนฝั่งนั้นมันโดน
เออ
เอลีฟีเอลีฟี
ยืนให้หน่อยยืนให้หน่อย
เฮ้ยเอาเอสดิเอาเอสดิเฮ้ยหม่องมึงยิงดิหม่องมึงยิงดิ
เออไม้อ่ะเลิกเลิกติดตลกดิไม้อ่ะ
ไอ้ไม้มึงพอดิไม้มึงอย่าบ้าดิ
ตายตายไม้แดงตาย
ของเราไปไหนหมดวะ
ตายหมดแล้วดิ
มาพี่มาพี่
ตายหมดเลยน้อง
พี่รีบออกพี่รีบออกพี่รีบออกพี่
คนตรงนั้นเลย
อุ้ยแป๊บนึง
โอเคไม่มีละ
อุ้ยพลาดแล้วนะเขาพลาดแล้วเนี่ยสไลด์ออกเนี่ย
ดูข้างนอกด้วยเขาทิ้งตัวเปล่าดูข้างนอกด้วย
นี่อะไรวะเนี่ยเกิดปะ
แทงตะกู
ตายตายตาย
ตาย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 
ดูดูเลย
คนเดียวเลยคนเดียว
มองอยู่เมื่อกี้
เฮ้ยพี่ถุงมันอ่ะ
โอ้ย
มึงเก็บดิมึงเก็บไว้ก่อน
เขา
นานนานไปแล้วไปช่วยเพื่อนข้างล่างหน่อย
ตายตายอีกตายอีก
หมดยังหมดยัง
แล้วติดได้
เพื่อนนะเพราะมังกรฟ้ารออยู่
เพื่อนเขาไปเกิดโรงพยาบาลหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
โคตรเย่ไม่เกิดโรงพยาบาลแล้ว
เพื่อนเขาไปเกิดโรงพยาบาลหมดแล้ว เก็บเลยเก็บเลย
ชุบเพื่อนมี MG อยู่ข้างบนระวังชุบเพื่อน
เฮ้ยหยุดแทงเล่นดิ
เอ้ยโอเคเล่นก่อนแต่ MG ได้ไปแล้วมั้ง MG น่าจะได้ไปแล้วแหละ
ปลุกใจได้ผล ฟังรวมกลางเร็วๆรวมกลางครับคุยหน่อยครับคุยหน่อยเฮ้ยมีใครมา
มีคนลง
มาโค้ด
แอร์ดรอปลูกนี้หารกันอ่ะ
มาเออหารายได้หน่อยเว้ย
หาร16 17 คน
คนละหมื่นสองหมื่นมาไป
หน่อย20 บิตครับ
น้ำมัน
ถ้าไม่ติดยืนต่อแถวนี่
เฮ้ยเขาเกิดนะตัวหนึ่งใช่ปะอ้าวไม่ตีเหรอ
128
เขารีอยู่ปะน่ะ
มา
ยาชุบ
เอาไอ้
มันไม่มีหมอ
เอา
เอาเหรอ
ไม่เดี๋ยวไปเกิดโรงพยาบาลใช่ไหม
รู้
ใช่มันไปเกิดโรงพยาบาล
โอเคโอเคโอเค
ทันครับทันมั้งนะพี่
มันต้องรีรถ
เหลือกี่วีแล้ว
โดน MG เปิดมาอีก
เฮ้ยมึนอะไรอ่ะพี่
เขาเกิดโรงพยาบาลแล้ว
ช่วยเขาเดี๋ยวเขาไปเกิดโรงพยาบาลช่วยเขา
เขาไปเกิดโรงพยาบาล
ไม่ทันแล้วตัวตะกี้เกิดโรงพยาบาลแล้ว
มาโคตรเกิดโรงพยาบาลจริงวะเมื่อกี้
คนอื่นแม่งเซ็งแน่เลยที่ต้องแบบไปเกิดโรงพยาบาลอะ
ที่ละตึงตึงพวกเราทำดีครับทำดีวันนี้ สุดยอด ไปพักผ่อนได้พักผ่อนได้
เจอกันในแอร์ดรอป Downtown นะครับ
เออไอ้เหี้ยเอ้ยดอก Downtown อีกเว้ยมันมีอะไรตลอดเวลาเลยวะ
เพื่อนหน่อยอีกคนนึงอ่ะ